เป็นยังไงบ้างครับซีนเมื่อกี้
เดี๋ยว
พิธีกรว่ะ
เอาคืนเอาคืน
เอ
ซีนเมื่อกี้
ทำไมไม่ไปดูอ่ะ
ดูไม่ได้เดี๋ยวไปติดหน้ากระจกร้าน
เห็นแอบถ่ายเมื่อกี้อยู่ตอนหน้าร้าน
อยาก
ใช่
ถ้าอยากรู้อ่ะเอา
เมาไปแล้วด้วยเมาอมด้วย
อ๋อ
ถ้าอยากรู้คราวหลังก็ไปดูเองสิ
อุ้ย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่กองละครซีรีส์เรื่อง Night Dream นะครับแล้ววันนี้ฟงจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังของซีนในวันนี้กันครับตอนนี้เราว่างอยู่ก็เลยจะพาทุกคนไปดูกันว่าเบื้องหลังเป็นยังไงไปดูกันครับ ตอนนี้อยู่ที่ location ถ่ายทำครับเป็นคาเฟ่ชื่อว่า คาริน by Cafe or something นั่นนะครับนักแสดงของเราแอบแพนกล้องไปดูนักแสดงของเรานี่นะครับก็จะเป็นนักแสดงของเราที่กำลังเตรียมตัวเข้าซีนอยู่ครับเขากำลังแบบแอบทำเป็นทำสมาธิเขาเห็นกล้องแล้วแบบ จริงๆมันไม่ต้องใช้ขนาดนั้น ตอนนี้เขา action แล้วนะ เราจะเดินไปถึงตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ามันจะติดเงาเราที่กระจก ก็จะเป็นซีนเกี่ยวกับ Dream กำลังจะปิดร้านก็คือคาเฟ่นี้ลง
แล้วก็มีไนท์กับเดย์ก็คือพี่ชายของเขาแล้วก็
เอาใหม่ ตอนนี้ก็เป็นซีนที่ว่าเขากำลังจะปิดคาเฟ่นี้นะครับเลยเกิดแบบประเด็นดราม่านิดหน่อยคือแบบ แบบเฮ้ยจะปิดร้านเลยเหรอเนี่ยทุกคนดู ใช่ตอนนี้เขาอยู่ในซีนกันอยู่นะครับ นี่ครับนักแสดงถือโจ๊กเข้าไปแล้วครับคนนี้ก็คือพี่เดย์ครับพี่เดย์ก็คือพี่ชายของไนท์ครับไนท์ก็คือคู่ของดีม ส่วนเราเป็นเพื่อนดีมครับชื่อโซนนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ คือเราพูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เขา action กันอยู่คือถ้าเราพูดเสียงดังคือเขาต้อง cut แล้วเขาก็จะ เดี๋ยวรอดู cut ก่อนแล้วเราเสร็จเราจะพาไปดูข้างในว่าบรรยากาศเป็นยังไง ครับก็เนื่องจากว่าตอนนี้ตรงนู้นเขากำลังอยู่ในช่วงถ่ายทำกันอยู่ทำให้เราไม่สามารถเข้าไปสัมภาษณ์ได้งั้นเราจะมาสัมภาษณ์ น้องๆเอ็กซ์ต้ากันนะครับเพราะว่าเขาอยู่มากับเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับก็คืออยู่ด้วยกันมานานพอสมควรนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนค่ะ
เบน นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อกิตครับ
กิตนะครับอันนี้น้องเบนกับน้องกิตอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าแล้วค่ะ
สิบเก้า
ยี่สิบครับ
อ๋อหน้าน้องคือแบบอาจจะดูไม่ค่อย enjoy นะครับเพราะว่าตั้งแต่เช้าใช่ไหมแล้วแบบทำมาสามวันแล้วทุกคนคือ สามวันเลยใช่ปะ แล้วเราเดินทางมายังไงครับ
มากับพี่เขาอะค่ะ
ตั้งแต่วันแรกแล้วก็อยู่นี่มาตลอดแล้วพักที่ไหนครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ที่รีสอร์ทเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ครับ เหมือนกัน
เออเหมือนเหมือนกันใช่
ใช่ครับ เหมือนกันครับ ก็การทำงานกับกองนี้เป็นไงบ้าง
สนุกดีค่ะ
เอาแบบพูดจากใจ
สนุกแล้วก็มีข้าวข้าวอร่อยกินทั้งวันเลยค่ะ
อืม อันนี้นะครับ
ก็สนุกแล้วก็พี่ๆก็ใจดีข้าวก็อ่ะ
ใจดีใจดียังไง
เออ
ศิลปินน่ารักค่ะ
ศิลปินหล่อ
เจอน่ารัก
น่ารัก
อ๋อ ใช่ อันนี้ อืม ใช่ครับ คนไหนครับ พูดมาโอ้ย
นี่ไงเออ
ทุกคนได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มีการเตรียมไว้ก่อนทุกคนใช่ไหม
ไม่ได้มีการเตรียมหรอ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับพักผ่อนต่อพักผ่อนต่อ นี่นะครับก็ cut scene แล้วครับ อันนี้จะเป็นคิวของน้องๆเอ็กซ์ต้านะครับ เขากำลังจะไปเข้าฉากกันแล้ว แล้วก็ตอนนี้นักแสดงหลักของเราก็ทำการถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอแบบว่าเชิญเข้ามาในซีน
นี่บทพิธีกรหนอรับบทพิธีกรหนอ
เพื่อให้การสัมภาษณ์หน่อย ใช่ใช่ ซีนเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับซีนเมื่อกี้
เดี๋ยว
พิธีกรวะ
เอาคืนเอา
เอ
ซีนเมื่อกี้เป็น
คืน
อ
ยังไง ขอสัมภาษณ์นะครับ
ทำไมไม่ไปดูอ่ะ
ดูไม่ได้เดี๋ยวไปติดหน้ากระจกร้าน
เห็นแอบถ่ายเมื่อกี้อยู่ตอนหน้าร้าน
อยาก
ใช่
ถ้าอยากรู้อ่ะเอา
เมาไปแล้วด้วยเมาอมด้วย
อ๋อ
ถ้าอยากรู้คราวหลังก็ไปดูเองสิ
อุ้ยเหมือนกับโดนตอบกลับจากการที่โดนสัมภาษณ์รอบที่แล้วนะ
เขาถามเราไปด่าเขาทำไม
ไม่ต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์
โอเคได้ก็คือไม่ให้ความร่วมมือกับพิธีกรนะครับ ขออนุญาตแบนซีนเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ นักแสดงสามคนนั้น
สามคนเองเหรอเอาแค่สามคนเมื่อกี้เหรอ
ใช่เอาเอาเฉพาะซีนเมื่อกี้ใช่
ซีนเมื่อกี้ก็โอเคแต่หลาย take หน่อยเพราะว่า
ทำไมถึงหลายเทคอะครับ
มันมีเปลี่ยน direction นิดนึง
อ๋อไม่ใช่ความผิดนักแสดง
เออ ไม่ใช่แต่ว่านักแสดงทำได้ดีอันเมื่อกี้
อืม
เมื่อวานฟองทำได้ดีมากจะบอกเรามาอยู่ที่นครปฐมสามวัน
อ่า
วันแรกฟองสลวนมาก
จริงเหรอ
วันแรกเธอสลวนมากออมสินดีแต่ว่าวาน
ยังไง
ออมสินสลวนฟองดี
จริงเหรอแล้ววันแรกฟองสลวนยังไง
เออ วันแรกฟองมีความอ่องอ่ะฟองจะติดแบบ ต้องเป็นตามบทเป๊ะๆอ่ะฟองจะ improvise ไม่ได้
จริงเหรอ
พอ ถ้าอะไรที่ add เข้าไปอ่ะ ฟองจะประมวลผลไม่ทันทันที
อ๋อ
ใช่ป่ะวันแรกวันแรก
อ๋อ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 
เออแต่ว่าวานแต่ว่าวานฟ้องแบบ relax มากขึ้น
นี่ก็จะเป็นเบื้องหลังนะครับของ กองนะครับ คือกำลังบล็อกกล้องอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือเขากำลังจะจัด position ว่าแบบในซีนอ่ะมันจะต้องมี position ประมาณไหนถึงจะแบบออกมาดีที่สุดนะครับ ก็ต้องมีการแบบประชุมกันว่าแบบเออตรงนี้ต้องลองทำดูแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับเราก็จะไม่สามารถเข้าไปรบกวนเขามากได้นะครับ นี่ก็จะเป็นกล้องทั้งหมดที่เราแบบถ่ายทำกันในวันนี้คือแบบเยอะมากอลังการมากทุกคนคือแบบกองนี้คือแบบ สุดยอดไปเลย งั้นเดี๋ยวไปดูกันที่หน้ากองนะครับว่าเป็นไง ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับของทุกๆคนนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับคืนของฉันฝันของเธอหรือว่า Night Dream นะครับ ขอให้ทุกคนรอชมกันเลยครับว่าซีรีส์เรื่องนี้จะสนุกแค่ไหนแต่รับประกันได้เลยว่านักแสดงทีมงานพี่ๆทุกคนคือตั้งใจทำงานกันอย่างมากตั้งแต่เช้ายันเย็นเช้ายันเย็นสามวันสามคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนล้อเล่นครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย